อันนี้ดีกว่านั้นมา
แป๊บนึงค่ะพี่กันค่ะ เดี๋ยวขอถ่าย
ครับ
เชิญพี่กันเอามามุมนี้หน่อย เอามามุมนี้หน่อย โอเค ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็มาถึง
เสถียรธรรมสถานค่ะ
ค่ะ เสถียรธรรมสถานนะคะ แล้วก็แอนมีโอกาสได้เจอพี่ละพรนะคะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆเราติดต่อกันมาตั้งแต่ 4 ปีที่แล้ว
นานแล้ว เป็นปีแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ในเรื่อง เป็นผู้ขับเคลื่อน
ค่ะขยะเป็นค่ะซึ่งเป็นดำริของท่านอาจารย์คุณแม่นะคะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุต
ค่ะ
ซึ่งท่านให้การสนับสนุน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะท่าน
เพื่อที่จะให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
และขออาจจะขอพูดสั้นๆนะคะแต่ขอให้
ค่ะ ค่ะ <laughs>
<laughs> สิ่งนี้นะคะ
ค่ะ
ที่พวกเราชาวเสถียรนะคะเปลี่ยนขยะในมือให้เป็นบุญ
ค่ะ ค่ะ
ร่วมกับวัดจากแดงนะคะเรามีความภาคภูมิใจและเป็นกุศล
ค่ะ
นะคะที่เราได้ร่วมกันนะคะในครั้งนี้นะคะค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นนโยบายที่ทาง
ทางท่านอาจารย์คุณแม่ค่ะ
ค่ะ ท่านอาจารย์คุณแม่
ท่านแม่ชีศันสนีย์เสถียรสุตนะคะค่ะ
ค่ะ ท่านอาจารย์คุณแม่ท่านแม่ชีศันสนีย์นะคะ
ท่านดำริ
ท่านได้ให้แนวทาง
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่ 4 ปีที่แล้วด้วย พอเห็นโครงการที่วัดจากแดงทำขึ้นมาค่ะ
เจ้าค่ะ
แล้วก็ได้มีการขับเคลื่อน
เจ้าค่ะ
ค่ะ แล้วก็
เรายุติไปพักหนึ่งตอนที่เราปิดเนื่องจากโควิดตอนนี้เราก็จะเริ่มกลับมาสู่กระบวนการทำเราเรียกว่ากองงานขยะเป็นศูนย์กันต่อค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ ก็ร่วม เป็นกำลังใจให้กับ คุณแม่ชีศันสนีย์ท่านด้วยนะคะ ค่ะ ก็ นอกจากที่ท่านจะมีภารกิจมากมายนะคะ ค่ะ แล้วก็ในภารกิจของทางที่คุณแม่ชีตั้งเป้าไว้นะคะ ในทางการดูแลพระพุทธศาสนาสนับสนุนพระพุทธศาสนา ค่ะ คุณแม่ก็ยังใส่ใจสิ่งแวดล้อม ค่ะ
ค่ะ
ก็ท่านใดที่ติดตามชมนะคะ ช่วย กดแชร์กดไลค์กดแชร์ค่ะ ให้กับ โครงการนี้ของคุณแม่ชี ศันสนีย์ด้วยนะคะ
เจ้าค่ะ
ค่ะ โอเค ขอบคุณค่ะ